สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกคลิปนะครับเป็นคลิปของระบบระบายอากาศนะครับที่จริงคือระบบระบายอากาศกับระบบปรับอากาศมันจะคู่กันนะบางทีเขาจะเขียนว่าระบบปรับอากาศและระบายอากาศนะครับทีนี้ระบบระบายอากาศนะครับ อันนี้ผมสมมุติว่าเป็นห้องพักนะครับ มีห้องพักแล้วก็มันจะมีพวกแอร์นะครับนี่คือแอร์นะครับแอร์เป็น FCU ที่เป็น ท่อแอร์ที่รับ ก็เรียกว่าท่อน้ำเย็นมาจาก chiller และมาจ่ายแฟนคอยนะครับทีนี้พอมีแอร์นะครับมันก็จะมีไอตัวที่ก็เรียกว่าระบบระบายอากาศนะครับซึ่งมันจะมี2ส่วนส่วนที่ระบายอากาศเป็น ที่อยู่ในห้องน้ำเป็นอากาศเสียอากาศที่มีกลิ่นหรืออะไรพวกนี้ครับแล้วก็กับ อากาศที่ดึงจากข้างนอกซึ่งเป็นอากาศดีซึ่งเป็นอากาศหมุนเวียนทีนี้เรามาดูก่อนว่าระบบปรับอากาศทำไมต้องมีระบบปรับอากาศนะครับเรามาดูว่าระบบปรับอากาศก็คือ Ventilation System นะครับระบบอากาศนี่คือมันทำหน้าที่ทำอะไรนะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับก็คือ ในตึกในห้องพักอะไรพวกนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับการทำให้อากาศเกิดการหมุนเวียนก็คือพูดง่ายๆอากาศดีกับอากาศไม่ดีนะครับมีการหมุนเวียนมีการโฟลว์ไหลนะครับเอาอากาศที่ไม่ดีผ่านในตัวเครื่องเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าตัวนี้นะครับในตามห้องพักซึ่งจะมีก็เรียกว่า ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องแลกเปลี่ยนความเย็นให้กับอากาศที่นำเข้าสู่อาคารก็คือเรียกว่า เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนแบบอากาศนะครับก็คืออาจจะเขาเรียกว่า Energy Recovery Ventilator นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวนี้ทีหนึ่งว่าทำหน้าที่อะไรแต่นี้ผมจะเกริ่นเรื่องว่าทำไมต้องมีระบบปรับอากาศเข้ามาใน พวกปรับอากาศด้วยมันคู่กันนะครับในห้องพักอะไรพวกนี้ทำไมต้องมีจำเป็นต้องมีครับเรื่องปรับอากาศก็คือก็ทำให้อากาศหมุนเวียนอยู่ภายในห้องนี่แหละครับถ่ายเทในอาคารโดยการออกแบบนะครับตัวอาคารก็ เรียกว่ามีช่องระบายอากาศเข้าออกก็คือมันจะมีถ้าสังเกตดูมีเข้าแล้วก็มีออกนะครับคือเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนหรือการเติม อากาศนะครับ อากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปในภายในอาคารโดยตรงหรือผ่านระบบท่อลมอันนี้คือผ่านท่อลมนะครับถ้าเป็นระบบเติมอากาศอีกอย่างหนึ่งซึ่งเขาอาจจะเป็นพัดลม ดูดอากาศนะครับหรือเป็นพัดลมดูดออกเป่าเข้าอะไรพวกนี้ที่ติดตามผนังนั่นก็เป็นอีกระบบหนึ่งซึ่งไม่มีท่อแต่นี้ผมจะกล่าวถึงการใช้ท่อดักนะครับเข้ามานะครับซึ่งก็โดยการใช้ท่อนะครับ เติมโดยพัดลมติดผนังที่ผมว่าติดผนังก็ได้นะครับในขณะเดียวกันก็ต้องระบายอากาศออกอย่างภายนอกนะครับโดยวิธีธรรมชาติบ้านเราก็ เป็นหน้าต่างนะครับในห้องน้ำอะไรพวกนี้เพราะห้องน้ำเนี่ยเวลาเราปิดถ้าไม่มีที่ระบายอะไรพวกนี้เนี่ยอากาศมันจะร้อนอบอ้าวนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเปิดหน้าต่างหน้าต่างก็คือเป็นการระบายแบบธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับถ้า โดยระบายแบบกลไกก็คือเลยใช้พัดลมนะครับดูดอากาศที่เสียออกแล้วก็เข้าเครื่องไอตัว heat change ตัวนี้นะครับก็คือตัวฟอกคล้ายๆเหมือนตัวฟอกอากาศก็คือจากอากาศเสียอย่างเงี้ยฟอกให้เป็นอากาศดีแล้วก็ flow ออกแล้วก็จากอากาศดีก็มาผ่านฟิลเตอร์มา flow เข้าอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมมาอธิบายตรงนี้นะครับคือให้อากาศมันหมุนเวียนให้อากาศมัน flow และในขณะเดียวกันก็ เรียกว่าทำให้อากาศมันในห้องมันมีความรู้สึกว่าบริสุทธิ์ขึ้นนะครับสาเหตุที่ต้องมีนะครับก็เพื่ออะไรควบคุมนะครับควบคุมระดับของสิ่งปนเปื้อนนะครับพวกฝุ่นพวกเชื้อโรคอะไรพวกนี้ฝุ่นละอองสารเคมีก๊าซควันอะไรที่กลิ่นเหม็นๆอะไรพวกนี้นะครับในพื้นที่ในห้องอะไรพวกนี้ให้มันระบายออกไปให้มีความปลอดภัยครับ คนที่เข้าไปพักอาศัยนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีอากาศพวกนี้เข้าระบายโฟออกในอากาศหมุนเวียนเนี่ยเราหายใจเข้าไปก็อาจจะทำให้เป็นโรคเป็นอะไรพวกนี้ได้นะครับต่อไปก็คือควบคุมอะไรก็ ต่อไปก็คือมีเพราะต้องการควบคุมอากาศภายในห้องนะครับควบคุมอุณหภูมิหรือความชื้นเนี่ยนะครับ ให้มีความรู้สึกที่ว่าสบายเวลาเราเข้าไปนอนพักในโรงแรมอะไรพวกนี้พอมันจะมีอากาศหมุนเวียนรู้สึกมัน ไม่อับชื้นอะไรพวกนี้นะครับอากาศร้อนอะไรพวกนี้ความชื้นก็จะไม่มีหรือปรับให้มันเหมาะสมนะให้มันเหมาะสมกับในกรณีของคนที่เข้าไปพักในห้องพักนะครับพวกนี้นะครับถ้าเราไม่ปรับแล้วถ้าเราไม่มีระบบอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ คนที่เข้าไปพักอาจจะไม่สบายเนื้อ ไม่สบายตัวทำให้หงุดหงิดทำให้อึดอัดอะไรเงี้ยคือเข้าพัก ในห้องทำให้ก็เรียกว่า ไม่สบายตัวเพราะนั้นมันต้องมี พวกระบบพัดลมในการหมุนเวียนนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าหลักพื้นฐานเนี่ย ของระบบปรับอากาศระบายอากาศนะครับมันต้องทำอะไรบ้างคือต้องมีการเปลี่ยนแปลงการหมุนเวียนอากาศก็คือเรียกว่า air change นะครับภายในพื้นที่เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือก็ถ้าเปิดทั้งวันคนเข้าพัก24ชั่วโมงก็ไอตัวเนี้ยต้องทำงานอยู่24ชั่วโมงนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลอากาศเกิดความสมดุลแล้วก็ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ก็อันนี้ที่เขาติดตั้ง อย่างหนึ่งก็คือช่วย แอร์ ช่วยในการเขาเรียกว่า ให้แอร์มันทำงาน เบาขึ้นไม่หนักนะครับถ้ามีอากาศหมุนเวียนมีอากาศที่ก็เรียกว่าช่วยในการเหมือนกับแอร์เขา return พวกนี้มันก็เอาอากาศดีบางส่วนที่ไป mix กันที่ผมเคยกล่าวไป คลิปที่แล้วก็คือเอาอากาศที่ภายนอกเข้ามา mix กับอากาศที่อยู่ภายในห้องเพื่อที่จะ return ดึง return เข้ามาเพื่อให้แฟนคอยไม่นั่นมันทำงานไม่ต้องหนักนะครับเมื่อแฟนคอยไม่ทำงานหนัก ค่าไฟหรืออะไรพวกนี้พลังงานพวกนี้มันก็จะ save พลังงานได้มากขึ้นนะครับแล้วแอร์พวกนี้ก็จะได้ทำงานแบบโล่งๆนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้คือขั้นตอนทีนี้เรามาเข้าดูว่า <coughs> เดี๋ยวผมระบายเส้นตรงนี้คืออากาศเข้านะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมก็อธิบายทีหลังนะอากาศเข้าก็คือเข้าไปในตัวแปลงนะก็เรียกว่าเครื่องเปลี่ยนความร้อนนะครับหรือก็เรียกอีกทีก็ heat exchange เนี่ยนะครับผมนะครับก็คืออากาศดีเข้าปั๊บนะครับ ก็ไปจ่ายตามห้องอันนี้คือตัวท่อ duct นะครับอันนี้คืออากาศดีนะครับคือเข้าไปในห้องนะครับสังเกตดูนะครับสีเขียว ก็ไปทุกห้องนะครับเข้าไปจ่าย อากาศดีเข้าไปนะครับ แล้วอีกท่อนึงอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ blow ออกนะครับนี่ blow ออกอันนี้คือออกนะครับ ก็คือออกมาจากไหนนี่ในห้องน้ำนะครับคือเป็นอากาศที่เสียนะครับ นี่คือในห้องน้ำสีแดงนี่คือเข้าไปในห้องน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับ เข้าไปเอาอากาศออกมาเพราะในห้องน้ำเวลาอาบน้ำมีกลิ่นมีอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะโบออกนะครับ ก่อนที่จะโบออกข้างนอกมันก็จะผ่านในตัวเครื่องก็เรียกว่าเปลี่ยนความร้อนหรือไอตัวไอ heat exchange ตัวนี้นะครับมันก็จะมี นะครับ ทีนี้ผมจะขยายให้ดูนะครับ นี่ผมจะขยายส่วนนี้นะครับ จะได้ดูกันชัดๆ ถ้าเราดูนะครับอากาศเข้า นะครับมันก็จะผ่านมาทางนี้ที่ลูกศรนะครับอันนี้อากาศออก มันก็ไปจากทางนี้นะครับ นี่ก็ออกมาจากห้องน้ำที่ผมว่านี่คือจากห้องน้ำ นะคนละดักกันนะครับ แต่ไปเข้าไอ้ตัวเปลี่ยนความร้อนตัวนี้นะครับถึง ไอ้ตัวเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ ก็คือ heat exchange นะครับ อันนี้คืออากาศดี มันก็จะโบออกนะครับ อากาศดีนะครับวิ่งเข้ามาในเครื่องไอตัวก็เรียกว่าเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนหรือ heat exchange นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าไปก็คือในนี้ก็จะมีฟิลเตอร์เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวอธิบาย จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ตัวเครื่องของมันถ้าดูในรูป ถ้ารูปก็จะเป็นประมาณนี้เครื่องนะครับที่ติดอยู่บนฝ้านะครับ ระบบพวกนี้เนี่ยเดินอยู่บนฝ้าหมดนะครับ เครื่องพวกนี้ก็ติดอยู่บนฝ้านะครับ ทีนี้มาดูหลักการการทำงานนะครับ ชื่อของมันเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วก็คือระบบแลกเปลี่ยนอากาศหรือระบบแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ Energy Recovery นะครับ Ventilator นะครับซึ่งตัวนี้ เขาก็จะเรียกว่าเป็นระบบอะไร แลกเปลี่ยนความร้อนแลกเปลี่ยนความร้อนแบบอากาศนะครับเป็น Air to Air Heat Exchange นะแบบ plate นะครับผมก็ใช้แลกเปลี่ยนความร้อนและความชื้นระหว่าง ภายนอกและภายในนะครับอากาศที่ผมว่าภายนอกและภายในนะครับที่ เอาเข้ามาอากาศ วิ่งเข้ามาซึ่งก็ทำเป็นก็ทำงานเป็นการควบคุมระบบระบายให้เกิดการสมดุลนะที่ผมว่าเมื่อกี้ก็คือในห้องให้เกิดความสมดุลนะครับเพื่อให้คนพักอาศัยได้อยู่แบบสบายๆอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็ การควบคุมอากาศนี้ให้เกิดความสมดุลและลักษณะพิเศษก็ที่แตกต่างก็คือมันจะใช้พัดลม2ตัวตัวนี้นะครับนี่คือพัดลมดูดออกนี่พัดลม1ตัวนะครับแล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งดูดเข้านะครับพัดลมนะครับตัวนี้เป็นฟิลเตอร์ตรงนี้เป็นฟิลเตอร์ด้านนี้ก็ฟิลเตอร์นะครับตรงนี้เป็นบล็อก control ควบคุมเป็นไฟ220มันต้องมีไฟไปเลี้ยงมันด้วยนะครับ เมื่อไอตัวนี้ทำงานนะครับมอเตอร์2ตัวมาทำงานไงก็ดูดอากาศเข้าอากาศบริสุทธิ์นะครับดูดจากภายนอกเข้ามาดูดอากาศเข้านะครับเมื่อดูดอากาศเข้านะครับ โดยผ่านไอตัว fresh air นะครับขณะเดียวกันพัดลมอีกตัวหนึ่งก็ดูดอากาศเย็นที่ใช้แล้วอากาศเย็นที่ใช้แล้วจากภายในนะครับไอตัว ก็เรียกว่า exhaust air นะครับ จากภายในตัวนี้นะครับก็ดูดเข้ามานะครับ อากาศที่ดูดเข้ามาและออกไหลผ่านตัวกรองอากาศก็คือไอ้ผ่านในตัวฟิลเตอร์นี่ครับอากาศก็ตัวนี้นะครับไหลก็ผ่านฟิลเตอร์ก็ไปใช้อากาศที่ดูดเข้ามาอากาศเสียเข้ามาทำให้เป็นอากาศดีนะครับพูดง่ายๆจากอากาศเสียทำให้เป็นอากาศดีเข้ามานะครับแล้วก็ปล่อยออกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอากาศดีเข้ามานะครับแล้วก็ผ่านในตัวกรองพวกอะไรพวกนี้นะครับเป็นแล้วก็ผ่านออกไปใช้นะครับ ใน เอาไปใช้ในห้องนะครับ ซึ่งกระแสที่เข้าออกเนี่ยเป็นลักษณะของทะแยงมุมเนี่ยเป็นทะแยงเป็นของการทะแยงมุมเพราะว่ามันต้องผ่านในตัวไอตัวฟิลเตอร์ในตัวเนี้ยนะครับมันก็จะซ้อนฟิลเตอร์หลายชั้นมากนะครับ เข้าไปข้างในนะครับมันเปลี่ยนถ่ายความร้อนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างก็ดักจับฝุ่นดักจับอะไรด้วยนะครับขาออกนะก็คือแม่เวลาเอาไปดึงอากาศที่จากที่ผมว่านะครับ อากาศที่มาจากห้องน้ำนะครับเป็นอากาศเสียกลิ่นเหม็นอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมาผ่านเครื่องนี้เพื่อนี้จากอากาศเสียปั๊บเนี่ยเหมือนเครื่องทะแยงมุมมันก็ฟอกเหมือนผ่านฟิลเตอร์ให้ดีก่อนแล้วถึงจะปล่อยออกไปข้างนอกนะครับมันไม่ได้ปล่อยอากาศเสียออกไปจากข้างนอกเลยนะครับในทำนองเดียวอากาศดีก็เข้ามาแล้วก็เหมือนกัน ดักฝุ่นดักอะไรพวกนี้แล้วก็ปล่อยเข้าไปอากาศดีก็ปล่อยเข้าไปในห้องในทำนองเดียวกันอากาศดีที่ปล่อยเข้ามาจากภายนอกเนี่ยมันก็มา mix เข้ากับไอตัว return ของแอร์ด้วยมาใช้กับตัว return ของแอร์เพื่อไม่ให้ไอตัวแฟนคอยล์ทำงานหนักนะครับ นี่คือระบบของระบบเขาเรียกว่าระบายอากาศทำไมต้องมีนะครับมีก็เพื่อสรุปง่ายๆมีก็เพื่อหนึ่งฆ่าเชื้อและหนึ่งทำให้อากาศหมุนเวียนนะครับเพื่อให้มีความคนที่เข้ามาพักอาศัยเนี่ยมีความสบายเนื้อสบายตัวไม่อึดอัดดูแล้วจะโล่งนะครับเพราะว่าในห้องในโรงแรมอะไรพวกนี้เวลาเข้าไปเป็นห้องทึบๆถ้าไม่มีอากาศหมุนเวียนเนี่ยมันก็จะอยู่ลำบากนะครับนี่คือ ระบบระบายอากาศที่จำเป็นต้องมีแล้วทำไมต้องมีไอตัวแลกเปลี่ยนความร้อนหรือ Air Exchange ตัวนี้ก็คือดักพวก เขาเรียกว่าเชื้อแบคทีเรียอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนคล้ายๆฟอกอากาศไปด้วยอะไรพวกนี้นะครับเวลาเราหายใจอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะผ่านในตัวฟิลเตอร์อะไรพวกนี้ก็คือ Air Exchange พวกนี้นะครับคือกรอง ทำให้ กรองพวกไม่มีเชื้อโรคถ้าแขกเข้าไปข้างในถ้ามันมีตัวกรองมีอะไรพวกนี้บางทีเชื้อโรคที่มันปะปน เข้ามาเนี่ยทำให้เราไม่สบายอะไรได้แต่อันนี้อากาศหมุนเวียนอยู่ตลอดหมุนเวียนอยู่ตลอดทำให้อากาศบริสุทธิ์นะครับดังนั้นเวลาเราเข้าพักเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นระบบโรงแรมใหญ่ๆเขามีระบบเนี่ยรู้สึกว่าในห้องที่เราเข้าพักเนี่ยมันจะโล่งนะครับเป็น นี่คือเป็นระบบของ เรียกว่าระบายอากาศซึ่งคู่กับ ระบบแอร์ปรับอากาศนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูแบบ ตัวอย่างนิดหนึ่งการดูแบบของ ระบบแอร์แล้วก็ระบบปรับอากาศและระบายอากาศมันก็จะอยู่คู่กันนะครับ นี่ผมจะให้ดูอันนี้อารมณ์เป็นสีนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือAHU นะถ้าเราดูเนี่ยก็เขียนว่า AHU นะครับ อันนี้คือระบบ ปรับอากาศทีนี้ปรับอากาศก็เหมือนกันก็คือรับน้ำเขาเรียกท่อน้ำเย็น2เส้นนะครับจาก AHU นะครับจาก chiller ไม่ใช่โทษทีจาก AHU รับ main ก็คือท่อน้ำเย็นจาก chiller นะครับระบบ chiller เข้ามาเติมก็คือดัน supply และ return นะครับเข้า AHU AHU ทำหน้าที่ ก็เรียกว่าเหมือนคล้ายๆแฟนคอยล์คือเอาความเย็นเป่าความเย็นเข้าท่อ duct ตัวนี้เป็นท่อ duct นะครับ อันนี้ต่อท่อ duct นะครับท่อ duct ก็สังเกตดูนะครับเวลาเขาออกแบบเนี่ยเขาแค่เขียนลงท้ายด้วยนิ้ว2นิ้ว2นิ้ว นะ2นิ้วครึ่ง5นิ้ว50นิ้วคูณ16นิ้ว50นิ้วก็ แค่เรียกกว้างคูณยาว นี่ก็เป็น50นะอันนี้ก็16มันจะอยู่นี้ duct ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว duct เนี่ยก็จะมีตัวฉนวนหุ้มเพื่อไม่ให้ความเย็น condense นะครับ และตรงนี้คือหัวจ่ายหัวจ่ายอย่างนี้ก็เป็นหัวจ่าย4ทางนะครับ ส่วนในตัวนี้เหลืองๆถ้าเราสังเกตดูเนี่ยก็เป็น flex นะครับ เพราะแอร์พวกนี้นะครับมันตีมาเป็นกล่อง duct พอเราจะ tap ออกตามจุดเนี่ยมันก็จะใช้ flex นะครับหย่อนลงมานะพูดง่ายๆถ้า ผมวาดให้ดู อันนี้เป็นระบบฝ้านะครับ อันนี้เป็นพื้น เวลาเดิน duct นะครับ duct มันก็จะเดินประมาณนี้ แล้วก็มี support นะครับ วางนะครับ ทีนี้เวลาเราจะ สมมุติว่าตำแหน่งหัวจ่ายมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ หัวจ่ายกิวมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แอร์ก็บางทีก็จะเป็น flex ท่อ flex ของแอร์ครับ มันก็ ลงมาใส่ถ้าเป็นท่อ flex เนี่ยผมก็จะให้ดูรูป ท่อ flex มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือหัวจ่ายนะครับ หัวจ่ายแอร์นะครับ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าสล็อตนะครับ สล็อตอันนี้ก็คือหัวจ่ายก็คือ flex เข้ามา connect flex เหมือนเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้คือระบบ ลมก็เรียกว่า air damper นะครับ damper ก็คือปรับได้ปรับรีลมได้ปรับรีลมได้นะครับก็คือนี่คือระบบระบายอากาศนี่ damper ของระบบระบายอากาศนะครับอันนี้คือเรียก air sweeper นะครับไอตัวดูด นะ ดูดถ้าสมมติว่า duct มันอยู่ไกลๆก็ต้องมีตัวนี้ดูดส่งออกมานะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียก exhaust air นะครับ exhaust air fan นะครับ ก็คืออยู่ท้ายสุดนะครับ ก็คือดึงอากาศออกนะครับ นี่คือเป็นระบบ อากาศนี้เรามาดูตรงนี้ต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อแอร์เข้ามานะครับ อันนี้ก็เราดูตามสเปคที่ว่าพวกแบบเขาเขียนมานะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ duct ตัวนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ผู้ออกแบบกำหนดเหมือนอย่างตรงนี้ตรงนี้ก็เขียนว่า 6 นิ้วคูณ8 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมันก็จะมีระบบก็เรียกว่า ระบายอากาศนี่คือแดงๆนี่คือระบายอากาศนะครับ อันนี้คือ หัวดูดอากาศ ก็คือเป็นพัดลม พัดลมดูดอากาศนะครับ มันหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือตัวนี้ นี่คือตัวนี้ตัวที่อยู่นะครับ ก็คือ ก็มี เป็นใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นมอเตอร์ดูดส่งเข้ามานะครับ ดูดส่งเข้ามาใน duct แล้วก็ จ่ายออกไป อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น ที่ติดอยู่กับฝ้านะครับ แล้วก็จะมีพัดลมอยู่ในตัวมันมีไฟ 220 ไปจ่ายให้มันด้วยนะครับ มันดูดปื๊ดเข้ามาแล้วมันส่งอากาศออกนะครับ ส่งอากาศเสียนี่ก็คือเป็นอากาศเสียในห้องน้ำนะครับเนี่ยกลิ่นดูดกลิ่นในห้องน้ำนะครับ นี่ระบบ ระบายอากาศนะครับ มันก็จะอยู่คู่กับระบบปรับอากาศนะครับเนี่ย นะครับ มันก็จะวิ่งออกข้างนอกนะครับ โบออกข้างนอกนะครับ นี่คือเป็นระบบของ ปรับอากาศและระบายอากาศมันจะอยู่คู่กันนะครับเวลาดูแบบดูอะไรเงี้ยเราก็ดูง่ายๆอย่างเงี้ย main มาจากตรงไหนนะครับ main ไปจ่ายยังไงอันนี้ AHU main ท่อน้ำเย็นนะครับท่อน้ำเย็นขึ้นมาจากตรงไหนเราก็ดูนะครับว่า main มาจากตรงไหนมาจ่ายนี่ main มาจากนี่นะครับแล้วก็มาจ่ายให้ AHU พอท่อน้ำเย็นเข้า AHU นี้เป็นท่อลมเย็นแล้วเป่าลมเย็นนะครับอันนี้ก็คือเป็น duct เป็นท่อเป่าลมเย็นออกไปตามตำแหน่งหัวจ่าย อยู่กี่หัวก็แหละขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบว่าไอ AHU ตัวนี้มัน ก็เรียกว่าทำความเย็นได้กี่ CPU นะครับระยะได้กี่หัวพื้นที่เท่าไหร่อันนั้นอยู่ที่หน้าที่ผู้ออกแบบเขาเป็นผู้ออกแบบเราก็ดูแบบแล้วทำตามที่เขากำหนดมานะครับนี่คือผมยกตัวอย่างให้ดูเวลาดูแบบนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้ก็คือตัดออกมาให้ดู เล็กๆถ้าผมแบบขยาย ที่มันมี แบบที่มันเยอะกว่านี้อาจจะมองไม่เห็นก็เลยเอาขยายส่วนเล็กๆมาให้ดูว่าวิธีดูแบบของแอร์เขาจะดูยังไงนะครับว่าโอเคนี่ท่อน้ำเย็นนะครับท่อน้ำเย็นก็จะมีขนาดอะไรของเขาอยู่นะครับว่าท่อน้ำเย็นขนาดเท่าไหร่ที่เดินเนี่ยนะครับนี่เขาเขียนไว้นะครับท่อน้ำเย็นมีขนาด นะครับ2 นิ้วครึ่งนะครับ2เส้นนี้คือใช้ท่อ2 นิ้วครึ่ง main ที่ไปจ่ายให้นะเขาจะมีบอกขนาดเราก็ไม่เนี่ยที่เดินนะครับนะเดินตามที่เขาระบุไว้ว่าท่อ main ที่ไปจ่ายอยู่ตรงนี้คือใช้ท่อขนาดเหล็กดำเข้ามาท่อ2 นิ้วครึ่งวิ่งคู่กันไปนะครับนี่ก็คือวิธีดูแบบนะครับ แล้วก็ระบบระบายอากาศที่ผมก็ เกริ่นคร่าวๆให้น้องๆพอได้เข้าใจถ้าระบบมันไม่ใหญ่จริงๆนะครับเขาก็จะเป็นระบบ ใช้ดูดแล้วก็ ติดผนังด้านนอกแล้วก็โบลออกเลยนะครับเป็นพัดลมติดผนังธรรมดานะครับที่ใช้ถ้าระบบมันไม่ใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นระบบใหญ่ๆเป็นระบบโรงแรมนะครับเป็นระบบที่พักอาศัยที่มัน มีหลายห้องอะไรพวกนี้อาจจะต้องเป็นใช้เป็นระบบที่มีตัวแลกเปลี่ยนอากาศตัวนี้ก็มานะครับแต่ว่าถ้าเป็นระบบเล็กๆเป็นห้องไม่ โรงแรมพักไม่กี่ห้องอะไรเงี้ยหรือเป็นเขาเรียกว่า โรงแรมเล็กๆเขาก็จะใช้เป็นพัดลมโบข้างนอกติดผนังแล้วก็ดูดออกเลยแค่นั้นเองนะครับบางทีก็ไม่มี ตัวดักด้วยซ้ำออกจากห้องก็ออกข้างหลังก็โบออกได้เลยนั่นคือระบบระบายอากาศหรือบางดีไซน์ก็ดีไซน์ก็ นะเป็นติดฝ้าหรือ ceiling นะครับแล้วก็ จากนี้ก็ ต่อเป็น flex ออกมาแล้วก็ตรงนี้มีกิว นะกันขนหน่อยแล้วก็โบออก ก็เหมือนกันนะครับมันแล้วแต่ผู้แบบเขาจะออกแบบมานะครับส่วนถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็เป็นระบบธรรมดาถ้าเราสังเกตเห็นจะมีไอตัวบานเกล็ดนะครับที่ให้ ถ้าติดอยู่ในห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นบานเกล็ดเล็กๆเพื่อให้อากาศมันระบายออกถ้าไม่มีระบบพวกนี้เนี่ยในห้องน้ำมันจะร้อนมากนะครับในนี้อากาศก็ไม่หมุนเวียนเวลาเราครับอาบน้ำมันก็จะอึดอัดอะไรพวกนี้ไม่โฟล์นะครับ นี่คือเป็นระบบระบายอากาศนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นคลิปอื่นผมก็จะเอาตัว แบบนะมา นั่งไล่ ให้ดูว่าระบบแต่ละตัวเนี่ยเวลาผู้ออกแบบก็ออกแบบมาอย่างเงี้ยแล้วเราจะเริ่มต้นทำงานอย่างไรอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับระบบ ระบายอากาศนะครับที่คู่กับระบบปรับอากาศผมก็จะเกริ่นๆคร่าวๆให้น้องๆพอได้เข้าใจพื้นฐานนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ